เราจะมาแต่งรูปนกอินทรีกันนะคะ ทุกคนโหลดแอป picsart แล้วเข้าไปเลยค่ะ กด picsart เข้าไปเลย แล้วก็กดบวกนะคะ กดบวกรูปภาพเราจะเอาพื้นหลังนกอินทรีเข้ามาก่อนนะคะ จากนั้นเราเลื่อนดูไอคอนข้างล่าง กดเพิ่มภาพถ่ายค่ะ เราจะไปเอารูปของเราที่ไดคัตคือตัดพื้นหลังเสร็จหมดแล้วนะคะ อยู่ในอัลบั้ม Remove บี จี ค่ะ เพราะว่าอันนี้ปิ่มตัดพื้นหลังในแอป Remove บี จี นะคะ ก็จะเอารูปมาเลย โอเค กดเพิ่มเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วก็ย่อขยายนะคะ เราซูมเราขยายได้เลยนะคะ แล้วทีนี้เรามาเลื่อนหาเอฟเฟกต์เราจะใส่เอฟเฟกต์รูปภาพนะคะ เราเลือกได้เลยเอฟเฟกต์มีหลายเอฟเฟกต์แล้วแต่ชอบแล้วก็ความเหมาะสมในการที่จะแต่งรูปนะคะ จากนั้นเราเลือกได้แล้วเรากดถูกเลยค่ะ กดถูกปุ๊บอ่ะกดถูกอีกครั้งนะคะ แล้วก็เพิ่มภาพถ่าย ตัวนี้ปิ่มจะเอาภาพนกอินทรีนะคะ มาวางทับรูปของเราอีกทีนึงนะคะ จากนั้นนะคะพอเข้ามาเราจะหาไอคอนที่มันเป็นกรรไกรแต่เวลาที่เราจะแก้ไขรูปรูปจะต้องคือจิ้มให้รูปมันขึ้นสี่เหลี่ยมล้อมรอบนะคะ พอเรากดรูปกรรไกรปุ๊บเราก็ลากใช้มือลากเลยค่ะ ให้มันเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ เพื่อเราจะตัดส่วนที่เกินออกเราจะเอาเฉพาะส่วนที่สีแดงที่เราที่เราวาดไว้นะคะ จากนั้นก็กดถูกเลยค่ะ ย่อขยายได้ให้ทับกับรูปเดิมของเรานะคะ ให้ทับกับรูปเดิมของเรา แล้วทีเนี้ยพอเราวางเราทับแล้วใช่ไหมมันจะปิดหมด เราเอาลบออกได้นะคะ ลบออกเลย กดเครื่องหมายลบข้างบนนะคะ กดเครื่องหมายลบข้างบน จากนั้นเรามาปรับความทึบ เรามาปรับขนาดได้นะคะ แล้วก็ใช้มือลากเลยค่ะ ลบออกเลยค่ะ ถ้าเราปรับความทึบขนาดเท่านี้ก็คือมันจะขนาดเล็กแล้วก็ความทึบมันจะน้อยนะคะ และทีนี้เมื่อกี้ลบเอ่อลบนกอินทรีไปนิดนึงนะคะ ปิ่มก็มากดพู่กันแทน แล้วก็มาปรับให้มันเหมือนเดิมนะคะ เราก็ลากได้เหมือนเดิม เห็นไหมตรงนี้มันจะปรับขนาดแล้วก็เพิ่มขนาดได้นะคะ จะลบได้แล้วก็ปรับได้ ปรับความทึบความอะไรได้เลยตรงนี้ พอเราเสร็จแล้วเรากดเครื่องหมายถูกเลยค่ะ จากนั้น เราจะไปเพิ่มโลโก้นะคะ ก็เพิ่มภาพถ่ายเหมือนเดิมนะคะ กดไปเอาโลโก้ที่เราไดคัตไว้แล้ว ก็คือในอัลบั้ม Remove บี จี หรือว่าเออลบพื้นหลังนะคะ ตัวนี้โลโก้มันจะเข้มอยู่ ปิ่มจะปรับความเข้มให้มันจางลงก็คือตรงความทึบข้างล่าง เพราะว่าตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ เราจะปรับความทึบลงนะคะ เห็นไหมมันจะจางๆให้มันเข้ากับรูปนะคะ ตัวนี้เราปรับได้ แล้วก็กดถูกเลยค่ะ จากนั้นก็กดเครื่องหมายลูกศรทางขวานะคะ เพื่อที่จะบันทึกนะคะ แล้วก็กดบันทึกได้เลย